กูแจ้งผู้กองต้นกล้าครับยื่นร้องต่อสนผู้กองต้นกล้าจะมีเบิร์ดวันว่างๆแล้วก็นโบ๊ทครับโอนไวครับนโบ๊ทโอนไวมาไอ้นี่ครับเป็นผู้ให้การด้วยครับ เจอแก๊งอะไรครับ แชทเจอแก๊งอะไรครับเนี่ย ไม่ครับวันนี้เหมือนจะมีตีมั้ง พี่ก็จะมีตีครับพี่ต้องรีบกินข้าวให้เสร็จอะ เซิร์ฟปิดอยู่นะ เหมือนจะมีตีกับอ่าสเตนนะครับวันนี้พี่ยังไม่ว่างครับ ไอ้แม่บอกกูตายกูตายนะกูตายนะ ชุบกูหน่อยว่าบอกเพื่อนชุบกูหน่อยอ่ะ โอ้โห ตีมอสุมต้องตีตอนเนี้ย กูชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยสิบกว่าคนสิบกว่าคนอยู่เนี้ย กูเจอมันในนะครับไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำมั้ง กูเจอมรสุมในไม่ถึงสิบคนอะเอาปะล่ะกูชนะเลยเนี่ยอยากเห็นกูตีอะมรสุมอะ กูภูมิใจด้วยนะไม่สนนะ ชนะเล็กชนะน้อยถือว่าชนะมรสุมแล้วกูภูมิใจแล้วกูแอคเลยอะกูยืนกูยืนตึงเลยอะ แล้วแล้วแล้วกูแล้วกูไม่ไม่ให้แก้ด้วย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
กูยุบแก๊งเลยอะตีเสร็จแล้วกูยุบแก๊งเลยจบถือว่าผ่านบททดสอบแล้ว ไม่ทำแก๊งละไม่ทำละ เอ้าทำไมอ่ะก็ไม่ให้แก้อ่ะ ชนะแล้วชนะเลย ชนะง่ายจังวะไอ้เหี้ย บอกเลยว่าร้อยจังหู้ ดูครับดู มันสุดท้ายแล้วยังไม่มันยังไม่เตียงอะ เขาเเหนือครับ เฮ้ยเฮียคนตายนะโอ้โหเฮียมันดูเอามีดมีดลุมไอเวทเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเวทโดน เซิร์ฟมาช่วยทันนะตอนนี้จังหวะนี้ครับ ลุงแม็กครับลุงแม็กลุงแม็กหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ฮะโอ้เรียบร้อยฮะ เนิร์ดบอกจะมาช่วยฮะเนิร์ดโดนอีกคนนึงอาจจะเซิร์กตายอีกคนนะโอ้โหตอนนี้อาเธอร์ต้องเป็นถึงมืออาเธอร์มาช่วยชุบแล้วว่าเวทจะตื่นไม่ตื่นจังหวะนี้เจเคกำลังแย่เส้นเงียนขึ้นเยอะมากจังหวะนี้ทำยังไงดี ต้องชุบวีรบุรุษสงครามมาช่วยกอบกู้ เอาแล้วจังหวะนี้มาแล้วมาแล้วเวทมาแล้วตี ตี ตี เอ
โมซาลาห์ King of Egypt donate มาสิบ
เอ เอฮะ
บาท
ใครวะ
พรุ่งนี้ให้บังยิงพาเลสและพาลิเวอร์ เป็นแชมป์แรกของซีซั่นกี่ลูกดีตี๋น้อง
พรุ่งนี้บังจะยิงพาเลท <laughs> มันยาวอ่ะ เผลอเผลอเผลอเสมอด้วยริเวอร์นัดแรกอ่ะเล่นมัวๆซั่วๆเผลอแพ้ เวทตายแล้วจังหวะนี้ยังไงดีฮะจังหวะนี้ เจ เค จะแก้ได้ไหมแต่ยังเหลือสุพัฒน์นะสุพัฒน์ซัดหมดสุพัฒน์ซัดหมดมาแล้วไลออนยังลั่นอยู่แล้วเวทตื่นอีกแล้วตอนนี้เวทตายไปสองรอบเวทบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยขอบ้านหน่อยมานี่ดิ เวทบอกขอบ้านหน่อยคิดว่าไม่คีย์หรออ่ะคิดว่าปิดได้ปะอ่ะได้เออรอดไป เยี่ย เจ เค กลับมายืนอีกแล้วแล้วเวทตีเต็มหัวไปหนึ่งตีเต็มหัวไปสองเพื่อนหนึ่งอะแม่ลืมแม่จังหวะนี้ไล่ตีไล่จ้วงแล้วก็จ้วงจ้วงจ้วงแล้วก็จ้วงแล้วจะโดนอีโมหรือเปล่าแล้วก็จ้วงจ้วงจ้วงจังหวะนี้เวทโอ้โหเวทโดนหนักเวทโดนหนักจริงเวทพยายามเลี่ยงก่อและ เวทบอกไม่ไหวแล้วหนึ่งหัว จัดไป เวทมายังไงเวทเวทเซเซโลงังหรือเปล่าเซโลงังหรือเปล่าเวทบอกหืมแป๊บนึงนี่ไอ้เหี้ยหูภาพไม่ตรง หัวกูแข็งไหมล่ะตายหมดไหมไปสองแล้วนะเวทบอกไปสองแล้วนะมึงจะเอาอีกตัวจะมาสาม เอาเอาเอาอีกเปล่ามึงยาวอีกเปล่าเวทบอก สามแล้วนะนี่กูตีจนกูเจ็บมือแล้วเออ กูตีจนกูเจ็บกูตีจนกูเจ็บมือ มึงจะทำอะไร ฮะเวทบอกเอาเอาเฮียนี่มึงเป็นเฮียอะไรแล้วเฮียอะไรอ่ะมันบอกเฮียอะไรแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะมาดิแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะเวทบอกแล้วเป็นเฮียอะไร ไอ้เหี้ย เอาอีกตัวไปศาสตร์เจ็ดหกเจ็ดตัวแล้วไอ้เหี้ยอีกตัวไหมล่ะมันเหี้ยอะไรอืมมันเป็นเหี้ยอะไรกูถามกูถามน้องกูถามอ่ะฮะสุพัฒน์น้องกูถามว่ามึงเป็นเหี้ยอะไร เหี้ยขยะ เหี้ย อันนี้คือคำพูดในเวทนะครับเวลาเวลาเล่นอยู่คนเดียวนะครับผม เล่นอยู่คนเดียวแล้วว่าปิดไมค์พูดไงไม่อยากพูดกับใครไง เล่นเล่นแบบนี้แหละ จะมีถมถุยอะไรกันบ้างนะอารมณ์เกมอะอยากให้ทุกคนเข้าใจนะ และกูเหมือนบังคับตัวละครในเวทอยู่เลยตอนตอนนี้ไอ้เหี้ยภาคอะ
ชนชนให้มันออกขวาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยระวังระเบิดระวัง
นี่ชิงเสีย
มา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  ค่อยค่อยค่อยไม่ต้องไม่ต้องนะไม่ต้องนะไม่ต้อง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 มามาย่ามาย่าห้าสิบมาย่าห้าสิบมาย่าห้าสิบ มาลงลงลงมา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  ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อธิบายไม่เหมือนนวดสาวแล้วเขาเสีย
มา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 
สวัสดีค่ะ
รอรอ เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัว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 ไปไป เข้าเลย ไปเลยเข้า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 เลย
ล้มหมดเลยวะ
เอาเลยพี่คิมตีเลยพี่คิมอย่ากลัว
ทำไมแก๊ง เอ็ม ดีล้มหมดเลยวะ
ดึงศพแต่ประเด็นดึงศพด้วยดึงศพด้วย